การถ่ายภาพและการจัดวางสินค้าในขั้นตอนแรกวางแผนก่อนถ่ายภาพเสมอนะคะว่า ภาพที่เราถ่ายเป็นภาพแบบใดควรมีอะไรอยู่ในภาพบ้าง วางภาพในลักษณะจุดใด หรือเราสามารถที่จะเพิ่มอุปกรณ์อะไรในฉากได้บ้าง ข้อที่ 2 ให้เริ่มต้นลองใช้พื้นหลังสีล้วน หรือเป็นพื้นหลังที่ไม่มีรายละเอียดมากนัก เพื่อให้ดึงความสนใจออกจากตัวแบบ และทำให้จัดองค์ประกอบที่ยากเกินไป หากมีพื้นหลังที่มีลวดลาย พื้นหลังส่วนใหญ่จะเป็นพื้นหลังที่ใช้สีเขียวหรือสีน้ำเงิน ข้อที่ 3 เริ่มต้นฝึกใช้แสงจากแสงธรรมชาติในการถ่ายภาพ อาจจะเลือกมุมด้านหน้าหรือมุมด้านหลัง เพื่อให้เราสามารถที่จะจัดองค์ประกอบได้ง่าย ในข้อที่ 4 ให้ฝึกใช้ขาตั้งกล้องในการถ่ายภาพ อย่าลืมว่าต้องเห็นรายละเอียดให้ครบทุกส่วน และข้อสุดท้ายให้ฝึกตกแต่งภาพ สี และการรีทัชสำหรับแก้ไขข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการถ่ายภาพของเรา